เราไม่ได้อยู่กันแบบนี้สองคนนานแล้วนะ
ผู้ชายคนนี้คือพี่กรณ์ครับ เขาคือคนที่เป็นทั้งคนข้างบ้าน พี่ชาย เพื่อนสนิท และเป็นความสบายใจของผม พวกเราทั้งคู่
ว่ากำลังเสีย
เคยสนิทกันมาก จนกระทั่ง
ก่อนไม่ได้กลับมาคนเดียวนะ
ทั้งที่ฉัน
ก่อนพาแฟนมาด้วยคนนึง
สวัสดีค่ะน้องปอน พี่เบสนะ
ไม่มีสิทธิ์เจ็บเข้าใจไหม หยุดคิดสักที หยุดพาสักที ว่าเธอกับฉัน
พี่สองคน
จะไปได้ไกล
ดูสนิทกันเนาะ
ไกลกว่านี้
พี่กรณ์น่าจะรักพี่เบสมากๆ
พอได้แล้วรู้แล้วคนอยู่ตรงไหน ก็ไม่ควรมีสิทธิ์จะไปเสียใจ คนอย่างฉันก็แค่ต้องไม่เป็นอะไร ก็เราไม่ได้เป็นอะไร กัน